เศรษฐาลุยลงพื้นที่จังหวัดน่าน หนุนส่งเสริมปลูกไร่โกโก้ กาแฟ เผยเพื่อไทยเตรียมลงพื้นที่ติดตามปัญหาประชาชนอย่างใกล้ชิด
แต่ยังเล็กอยู่ใช่ไหมเอ่ยยังเล็กอยู่ใช่ไหม
สิบกว่าปีครับครับผมทำสาว
ต้นนี้สิบปีแล้วเหรอ
ใช่ครับใช่ไอผมทำสาว ตอนแรกมันก็สูงครับ แต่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 ทำทำสาว
อ๋อผู้ใหญ่นี่เก่งเนาะ
เนี่ย ถ้าทำสาวมันก็จะสวยอย่างนี้แหละ
เก่งกว่าหมอกันนี่
ครับครับถ้าไม่ทำสาวก็แก่ๆอย่างที่ที่เหนียนั่นแหละมันก็แก่ ดูโทรม
ป้องมันจะสั้นครับท่าน
เออ
มันก็จะออกตามนี้
ถ้าเกิดป้องยาวก็
มันก็จะได้ผลผลิตน้อย
ท่านกำนันนี่เก่งรีแพ้ต้นกาแฟได้
ที่กิ่วม่วงที่กิ่วม่วงเนี่ยผมก็เปรียบเทียบให้ชาวบ้านเห็นว่าในในหนึ่งกิ่งหนึ่งก้านเนี่ยนะฮะจะมีลักษณะอย่างเงี้ยเยอะมาก มีประมาณ ยี่สิบ เมตร แต่ที่เขาไปทำธุรกิจนะเขาก็ไป drip ขายเนี่ยแค่พวงเนี้ยครับกับพวงเนี้ยยี่สิบ เมตรเนี่ย ได้ถึงหนึ่งร้อยบาทครับท่านนะ นี่คือการนำไป เขาเขาเอาไปลักษณะเป็นคั่วเรียบร้อยแล้วก็เขาไป drip อะ drip แล้วก็กินบรรยากาศชมวิวไปอย่างเงี้ยท่าน จะอยู่ชุดละหนึ่งร้อย drip เขาเขาเรียกกันว่า drip กาแฟ drip อ่าคือบดบดบด
พี่สูว่าไงดึงน้ำมาใช้ดึงเข้ามาใช้ได้ไงวะมันถึงได้ไงเนี่ย
ใช้ใช้ระบบนวัตกรรมโซล่าปั๊มครับ
จริงเหรอ
ครับโซล่าปั๊มส่ง
สูงมากเลยนะ
ครับ เพราะว่า
มันมันมีอย่างนี้ท่านมันมีปั๊มที่สามใบพัด มันได้ไม่ได้เป็นโซล่า ไอ้กรม กระทรวงทรัพย์
หมอหมอ แล้วก็สลับกับกาแฟสลับกับยางซึ่งต้นกาแฟที่ท่านเห็นเมื่อกี้อยู่ฝั่งโน้นก็มีเดี๋ยวท่านจะได้ดูตรงนั้นครับอันนั้นมะม่วงหิมพานต์ครับท่านครับแล้วก็มียางพาราครับฝั่งนู้นเรายังไม่แตะครับพื้นที่ฝั่งนู้นเป็นพื้นที่ของต้นน้ำไป แล้วฝั่งนี้พื้นที่ที่เราทำอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่โครงการสร้างป่าสร้างรายได้ของสมเด็จพระเทพ ที่ที่ที่ทำเพราะฉะนั้นน้ำที่ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นบริบทหนึ่งก็จะเอาไปทำกับโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ ซึ่งซึ่งของสมเด็จพระเทพ
ระวัง
แปดร้อย
วางอันวางไอ้ไอ้ถังเก็บ
ครับครับ
ต้นกาแฟอย่างนี้สามารถเก็บได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับนี่มีผลผลิตแล้วครับท่านครับเพียงแต่ว่าที่ไม่ไม่ได้ทำความสะอาดหรือว่าเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นฤดูแล้งจำเป็นต้องปล่อยพืชคลุมดินไว้ครับไม่งั้นมันจะครับมันจะแห้งตายครับท่านครับ
ต่อไปเรื่อยๆเลย
ใช่ครับท่านครับ
ถ้าเกิดเขาตายไปลูกหลานเขาได้
ลูกหลานก็ทำ
ลอง
ฟังฟังพูด
ที่นโยบายเราเนี่ยเกิดตรงนี้เขาเข้าสู่โครงการ
คืออุทยานเนี่ยเขาจะมาดำเนินการตามนโยบายของอุทยาน
มันเป็นคอตชปุ๊บเนี่ยเราสามารถปรับเข้าสู่นโยบายเราได้เลย
ใช่ครับแล้วฝาก
ครับก็ยังไงก็ฝากครับผมฝากดูแลเรื่องคอทชด้วยครับเพราะหนังสือ อธิบดีกรมป่าไม้อนุญาตให้จังหวัดมาตั้งแต่เดือนมกรา
ถ้า เขาอาจจะปรับลื้อใหม่เนาะเพราะไอ้คอทชมันบ่ได้ผล มันบ่ได้ผลในแง่ที่มันโครงสร้างมันเทอะทะมากมันมีหลายองค์กรมาก
มันจะขัดกันระหว่างอุทยานกับป่าไม้ครับท่านครับ
มีหลายองค์กร ข้อมูล กระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตร
กิโลกิโลละร้อย
มากิโลละหกร้อยครับ
หกร้อย
ตอนนี้ขยับลงมาเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ มันพรุ่งนี้จะเหลือ สี่ร้อย
แต่ว่าต้องเผาป่าถึงจะได้ใช่ไหมเนี่ย ต้องเผาป่า
ไม่ไม่ไม่
อันนี้ชิมแล้วค่ะ
อันนี้อย่างนอก
อันนี้
กาแฟ เอาพวกเข้มพวกเข้มให้ท่าน เพราะท่านเป็นคนเข้ม
ตอนนี้ผมตอนนี้ผมออกแบบที่โรงเรียน
เดี๋ยวให้ในนายกอบจไปดูเนาะ
ผมผมวางงบประมาณไปเรียบร้อยแล้วหมดประมาณสิบเก้าล้านดึงดึงดึงจากหนองน้ำคบไปสามกิโล
อันนี้ต้นนี้กี่ปีแล้วครับท่านกำลังสิบปี
สวัสดีครับ
สิบสิบสิบปีสิบเอ็ด
สาวมาได้กี่ปี
ทำสาวทำสาวปีปีกว่าฟ้าลงไปพอ
วิธีวิธีทำสาวคือเขาตัด
ตัดตัดตัดต่ำเลย
ตัดคือมันต่ำคือมัน
เอาเราถ่ายรูปมามุมนี้ได้ไหมมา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 
กดไลค์นะครับพี่ๆขอบคุณครับ โอเค
ช่างภาพขอความกรุณาไปอยู่ด้านล่างนิดนึงนะครับ คุณดาบังมะม่วงไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเรามาดูกาแฟ
เดี๋ยวทำไมต้นกาแฟเป็นแบบนี้
ผสมผสานมะม่วงมะขามเห็นไหม
โอเคครับ
ท่านใช้เวลาทำสาวเนี่ยเอาวัดจะได้
อ่า
สิบปีตัดเลย
ครับถ้าต้นแก่แล้วตัดเลยตัดตัดหมดเลย
อ่าแล้วมันจะแตกงอกขึ้นมา
มันจะแตกหนักเขาจงไว้เขาเหลือสามสามหรือสี่มันจะมันจะติดดีครับ
นี่ผ่านการทำสาวหมดแล้วนี่
ทำสาวหมด
เก่งกว่าหมอเลย
อ่าโอเค
ไม่ไม่หยุดเลย
บังเอิญไหมครับ
โอเคครับมองกล้องนะครับ
ปลูกธรรมชาติไม่ได้ใช่ไหมปลูกปลูก
เออยังไม่มีใคร
มีมีมีการเพาะอยู่ครับท่านท่านมีการเพาะอยู่ครับท่านแล้วก็กำลังทำโครงการผ่านทางอบจเหมือนกันนะท่านนายกก็ได้
ทำได้ดีกว่าทำได้สูงมากนะ
ใช่ครับท่านครับ
แล้วมันจะมีช่วงเดียวนะ
แล้วก็รสชาติจะเปลี่ยนไป
เขาเก็บแล้วก็ต้ม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เผาไม่ได้เผาป่าได้แต่ถ้าเกิด
ไม่ได้เผาครับ
ถ้าเกิดเผาป่าแล้วเดี๋ยว
เดิม อยู่ในป่า เรียกว่าสหายตุ้ย พอมาเป็น อยู่ไม่อยู่ในป่าก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน เสียง ผมก็เลยพาเขาเลยพาคอมมิวนิสต์กลับบ้าน
ติดติดผมไม่มี
หายตัวมานี่หน่อยหายตัว
ได้ได้ได้ครับได้
จะพาคอมมิวนิสต์กลับบ้านครับ
ผมมาเล็กแล้ว อันนี้ไม่ข้าวหลามก็เหรอนี่
อันนี้เป็นกล้วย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 สาม อ๋อท่านครับขออนุญาตนำเสนออีกอีกอันหนึ่งก็คือกล้วยกล้วยกรอบครับ ของกลุ่มวิสาหกิจ อ่าบ้านห้วยบง
ถ้าท่านจิบกาแฟแล้วก็เอาเห็ดหอบแก้มเนี่ยมันจะเป็นประวัติศาสตร์ครับไม่มีในโลก เออ ก็ไม่งั้นเนาะ